คนนะคะที่จะเจอนะคะรักแท้ในเร็ววันนี้นะคะ จะมีพลังงานแบบไหนมาดูกันค่ะ เป็นคุณหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามก่อนเพื่อเปิดดวงนะคะ ทุกคนเรามาดูกันค่ะ คนที่จะเจอรักแท้ในเร็ววันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณนะคะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนนะคะ มีจุดเปลี่ยนนะคะ มีจุดเปลี่ยนนะคะ โดยการนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนนะคะ คุณนะคะเป็นคนนะคะเป็นคนที่แบบว่าหมุนนะคะ หมุนนะคะ หรือว่าปรับความสมดุลนะคะ ปรับความรู้สึกนะคะ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลมกลืนกลมเกลียวได้นะคะ เหมือนหมุนซ้ายหมุนขวาให้มัน balance กันนะคะ คุณมีความ ปรับตัวปรับสมดุล ปรับตัวเองให้เข้ากับคนอื่นได้นะคะ หรือว่าปรับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ การอยู่การกินนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับเข้ากับสังคมสภาพแวดล้อม หรือว่าปรับเข้ากับใครก็ได้นะคะ อุ้ยขึ้น The Sun เลยดูสิคุณนะคะทำอะไรนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขอยู่ในตัวเอง มีความสนุกอยู่กับตัวเอง มีแสงสว่างอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่ใครที่อยู่ด้วยแล้วนะคะ เขาจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ มีความรู้สึกสนุกสนาน มีความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เหมือนเด็กนะคะ เหมือนได้กลับเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ แบบว่ามีความสุขอยู่ในใจนะคะ ใครที่เข้ามาคบกับคุณหรือมาพูดจากับคุณนะคะ เพราะว่าคุณนะคะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมีประสบการณ์เยอะแยะนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คุณผ่านประสบการณ์อะไรมามากมาย คุณรู้นะคะว่าต้องใช้ชีวิตยังไงนะคะ ต้องปรับตัวเข้ากับคนอื่นแบบไหน ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองอย่างไรนะคะ ต้องเปิดโอกาสให้กับคนอื่นแบบไหนนะคะ คุณรู้นะคะ เพราะว่าคุณผ่านเรื่องราวอะไร เยอะแยะมาหมดแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะมีเพื่อนฝูงมากมายนะคะ เพื่อนฝูงรักใคร่นะคะ พูดจานะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเจรจานะคะ เป็นคนเจรจาธุรกิจได้ดีนะคะ เป็นคนพูดจาได้ดี เป็นคนพูดจาน่าเชื่อถือนะคะ และคุณนะคะก็เป็นคนที่รักตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนรักธรรมชาตินะคะ คุณเป็นคนที่มีพอสมควรนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไร มีความรู้สึกที่ดีนะคะ เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่พอใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ แล้วคุณนะคะก็จะเจอนะคะรักแท้ในเร็ววันนี้นะคะ โดยที่คุณนะคะกลับมารักตัวเองก่อนนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองแล้วนะคะ คุณทำตัวเองให้มีความสุข คุณพอใจในตัวเอง แล้วคนอื่นก็จะเห็นค่าของคุณนะคะ ก็จะเข้ามานะคะ มอบรักแท้นี้ให้คุณนะคะ หากนะคะคุณอยากได้นะคะ คำทำนายนี้นะคะ คุณอยากได้พลังงานนี้นะคะ กดติดตามนะคะ กดถูกใจ กดคอมเมนต์รับเอาพลังงานนี้ด้วยนะคะ